คลิปนี้มาทำความสะอาดคอมยกเครื่อง สภาพตามคลิปเลย ที่การ์ดจอและพัดลมระบายความร้อน ซี พี ยู มีคราบเหนียวจากฝุ่นและหยากไย่พอสมควรนะครับ อันนี้ด้านหลังของสายไฟ ตัวการ์ดจอที่ใบก็มีคราบเหนียวๆเหมือนกัน พัดลมเคสหน้าหลังก็มีคราบฝุ่นเหนียวนะครับ ทำความสะอาดทุกชิ้นเรียบร้อยนะครับ การ์ดจอเราแยกชิ้นซิงค์ชิ้นพัดลมออกมาทั้งหมด ทั้งแรม ทั้งพัดลมหน้าหลัง ทั้งตัว heatsink ซี พี ยู นะครับ ใหม่ๆกิ๊บกิ๊บ ประกอบกลับคืนครับ นี่ดูสภาพการ์ดจอหลังทำเสร็จนะครับ อย่างกับของใหม่ ประกอบเสร็จเปิดเทสใช้งานนะครับ สเปคขึ้นครบไหม ไฟติดครบทุกจุดหรือเปล่า พัดลมหมุนปกติไหมนะครับ ก่อนส่งงาน เรียบร้อยครับผม ลูกค้าท่านใดต้องการทำความสะอาดคอมนะครับ ทักหรือโทรมาได้เลยครับ พร้อมจบให้